สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมาแจ้งข่าวร้ายนะคะสำหรับชาวไร่อ้อยนั่นเอง ระทมหนองบัวลำพูนะคะ คนร้ายลักลอบเผาไร่อ้อยของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ได้มีการรับแจ้งจากนายสมร อันนี้คือนามสมมุตินะคะ อายุ ห้าสิบห้า ปี ก็คือเป็นเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ได้เดินทางเข้าแจ้งความกับสภ.นากลาง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะว่า มีคนร้ายเข้ามาก่อเหตุเผาไร่อ้อยของตนเองนะคะ ซึ่งทำให้เสียหายเป็นอย่างมาก และไฟยังลามไปไหม้ไร่อ้อยของพี่น้องประชาชนที่อยู่ติดกันอีกด้วย เสียหายกว่า ห้าสิบ ไร่เลยนะคะ น่าสงสารมากจริงๆค่ะ ซึ่งนายสมรซึ่งเป็นนามสมมุตินะคะ เจ้าของไร่ ได้เล่าว่าตนเองได้ปลูกอ้อยทั้งหมด สิบสอง ไร่นะคะ ได้ตรวจสอบพบว่ามีร่องรอยของน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งมีคราบน้ำมันอยู่ในไร่อ้อยด้วยนะคะ ในการนี้ก็คือตนเองคิดว่าการเผาอ้อยครั้งนี้คงไม่ใช่อุบัติเหตุ ต้องมีคนลงมือเผาอย่างแน่นอน ตนเป็นเกษตรกรมาหลายปีค่ะ ซึ่งการทำอ้อยนะคะ ต้องมีค่าใช้จ่ายสูงในการลงทุนทั้งค่าปุ๋ยค่ายาและก็ค่ารถและก็อื่นๆอีกนะคะ แต่ปีนี้มีการแข่งขันซื้ออ้อยค่อนข้างสูง ทำให้อ้อยหายาก และก็มีคนมาถามซื้ออ้อยกันเยอะนะคะ โดยค่าเสียหายเบื้องต้นนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะคะ เหตุของการเผาอ้อยครั้งนี้นะคะ ตนเองก็ยังคาใจไร่อ้อยข้างๆของตนเองก็มีอ้อยเยอะแยะ แต่ไม่โดนเผาในช่วงนี้นะคะ ไร่ในไร่อ้อยมีน้ำขัง เพราะว่าก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมาตลอด ซึ่งจะมาหยุดตกได้ไม่กี่วัน ถ้าจะมาจุดเผาแบบไม่ไม่มีเชื้อเพลิงนะคะ มาเผายังไงก็เผาไม่ไหม้ อันนี้เจ้าของสวนได้กล่าวนะคะ ก็คือเศร้ามาก เพราะว่าในไร่อ้อยนะคะ มีความชื้นอยู่ แล้วก็ตนเองคิดว่าก็ไม่เคยมีศัตรูหรือว่ามีเรื่องบาดหมางกับใคร ตนจึงฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยด้วยกันนะคะ โดยเฉพาะอำเภอนากลาง และก็ในพื้นที่ใกล้เคียงช่วยกันนะคะ ระวังด้วย เพราะว่าช่วงนี้นะคะก็ใกล้จะเปิดหีบแล้วช่วยกันดูแลไร่ของท่านด้วยนะคะ ก็ความเป็นห่วงเป็นใยจากเจ้าของสวนสวนนี้เหมือนกันนะคะสำหรับชาวไร่อ้อย ซึ่งต่อมานะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นากลาง แล้วก็พร้อมชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ พร้อมเช็คกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายจะใช้หลบหนีถือว่าคนร้ายนะคะ ได้ลงมือก่อเหตุอย่างอุกอาจนะคะ ซ้ำเติมพ่อแม่พี่น้องเกษตรชาวไร่อ้อย และก็อยากฝากเตือนให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ช่วยกันเป็นหูเป็นตา ถ้าผิดสังเกตสามารถโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะคะ ก็คือโทรไปที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง นั่นแหละค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้มีการเร่งสืบสวนขยายผลต่อไปนะคะ ก็น่าสงสารมากเลยนะคะทำมาก็ตอนนี้ก็จะเปิดหีบในฤดูกาลใหม่แล้วนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของสวนนะคะ แล้วก็ สวนอื่นหรือว่าไร่อื่นๆสำหรับชาวไร่อ้อยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยค่ะ